สวัสดีค่ะ พบกับเมนูอาหารที่ทำแบบง่ายๆกับช่อง Fit Food นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูขนมค่ะ เป็นเมนูวุ้นแฟนซีค่ะ เราจะทำวุ้นอยู่2อย่างก็คือวุ้นใสแล้วก็วุ้นกะทิค่ะ ในส่วนของวุ้นใสนะคะ เราจะใช้น้ำค่ะ ประมาณ2ถ้วยนะคะ ต่อ ผงวุ้นนางเงือกนะคะ ประมาณ2ช้อนชาค่ะ คนแล้วก็แช่วุ้นไว้ประมาณสัก15นาทีนะคะ ให้วุ้นอิ่มน้ำค่ะ นำขึ้นตั้งไฟค่ะ ต้มวุ้นนะคะ จนกระทั่งเดือด ให้วุ้นละลายจนกระทั่งน้ำใสหนึบๆเลยค่ะ วุ้นละลายทั่วถึงและเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลเข้าไปค่ะ ประมาณ1ถ้วยนะคะ แล้วก็คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายค่ะ พอพักให้เย็นลงสักครู่นะคะ เราก็จะเทเก็บไว้ในกระติกเก็บความร้อนนะคะ เราจะมาทำวุ้นกะทิกันต่อนะคะ ก็จะเติมน้ำเข้าไป 250 ml นะคะ ในวุ้นกะทินี้เราจะใส่กะทิอีก1กล่อง ซึ่งอีก 250 ml เพราะฉะนั้นก็จะใช้ตัวผงวุ้นค่ะ ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ 1แล้วก็ 2 นะคะ พักวุ้นให้อิ่มน้ำนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วค่อยนำไปต้มนะคะ พอวุ้นเริ่มใสนะคะ แล้วก็เหนียวหนึบๆ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้จะใส่แค่ 1/4 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เกลืออีก ครึ่งช้อนชาแค่นั้นค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไป1กล่องเลยค่ะ ต้มพอเดือดนะคะ ไม่ให้กะทิแตกมันค่ะ พักตัววุ้นกะทิให้เย็นลงสักพักนะคะ เราก็จะแบ่งใส่ถ้วยค่ะ เพื่อที่จะผสมสีแยกค่ะ มี3สีวันนี้ก็เป็น3ถ้วยนะคะ ตัดหลอดของเซเว่นเนี่ยค่ะ เป็น3ส่วนนะคะ แล้วก็ drop สีที่เราต้องการนะคะ ลงไป จุ๊บ จุ๊บ เนี่ยค่ะ แล้วก็คนคนคนค่ะ เราก็จะหยอดวุ้นกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในแม่พิมพ์ค่ะ ใส่แล้วก็ปล่อยให้เซ็ตตัว แล้วก็เรียงสีถัดไปได้เลยนะคะ พยายามไม่ให้มีฟอง อยู่ในตัวพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วก็นำทั้งหมดไปแช่ตู้เย็นไว้ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะ วุ้นตัวการ์ตูนแล้วก็วุ้นหัวใจต่างๆนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันช่วยนะคะ แล้วก็วางลงไปบนวุ้นสายรุ้งที่เราทำพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเป็นพิมพ์ยางก็จะแกะง่ายหน่อยนะคะ แค่ดันก็ออกมาได้เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักดีจังเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปใน วุ้นสายรุ้งที่เราทำไว้แล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่วุ้นใสปิดท้ายค่ะ แล้วก็นำไปเข้าตู้เย็น 30 นาทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้นำออกมาจากตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะนะคะ โดยการที่เอาปลายช้อนนะคะ แงะให้มีฟองอากาศแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยววุ้นก็จะ ขยับตัวออกมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วุ้นแฟนซีของเราทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะ วุ้นใสจะมีความหวานนะคะ ทานเย็นๆก็อร่อย กลมกล่อมไปกับวุ้นกะทิค่ะ